สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty Home Property อุ้ยไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวค่อยตัดมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty and Story เชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ จะมาแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้อบ้านในตัว ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คือเพื่อนๆหลายคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอาจจะยังสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะวิธีที่เราจะเลือกซื้อบ้านเนี่ย ในเขตของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราควรที่จะดูอะไรบ้างนะ วันนี้ตีจะมาบอกว่าในเอ่อเขาเรียกว่า โซนทุกโซนในตัวของที่ตีจะมาพูดให้ฟังเนี่ยมันมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของตัวมันเอง แล้วกันนะครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยนะก็คืออันแรกเนี่ยที่อยากจะให้ดูก็คือเป็น ตีจะแบ่งเป็นสี่โซนนะครับก็จะมีโซนอำเภอแม่ริมนะครับแม่ริมมีสันทรายมีสันกำแพงแล้วก็มีหางดงนะครับหลักๆในตัวเชียงใหม่นะก็คือให้จำเป็นสี่ สี่โซนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวงั้นเรามาเริ่มโซนแรกกันเลยนะก็คือเป็นโซนของแม่ริมเนี่ยโซนแม่ริมนี้ก็จะเป็นโซนของทางเหนือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โซนของแม่ริมเนี่ยแถวแถวนี้ก็คือจะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ อากาศเย็นใกล้ธรรมชาตินะครับแล้วก็ใกล้โรงเรียนเปรมนานาชาตินะครับส่วนมากคนที่จะอยู่แม่ริมเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาลูกเรียนโรงเรียนเปรมนะครับโรงเรียนเปรมเนี่ยห่างจากตัวอำเภอแม่ริมไปประมาณสัก เอ่อ เจ็ดแปดกิโลได้นะแถวนั้น จะเขาเขาเขาจะเรียกว่าเป็นแม่สลวงแถวนั้นนะฮะ วิวจะสวยมากเหมือนแบบอยู่แบบเนเธอร์แลนด์อะไรประมาณนั้นเลยนะและโรงเรียนเปรมเนี่ยคือจะอยู่บริเวณของตรงนั้นนะนะฮะ ในส่วนเรื่องของการเดินทางเนี่ยส่วนของแม่ริมเนี่ย การเดินทางนี้ถ้าตอนที่เราไปส่งลูกเราบางคนอาจจะมีลูกอย่างเงี้ยนะฮะในการเดินทางเนี่ยแคบนะครับถ้าใครอยู่ในโซนของถนนตัวตัวหลักนะฮะ แต่ถ้าใครอยู่ในตัวเมืองเนี่ยตีอาจจะไม่แนะนำนะครับถ้าคนที่อยู่ในโซนของ แถวแมคโครนะฮะส่วนนี้โซนตรงนี้นะก็ออกไปนิดนึงเนี่ยก็จะถึงตรงแยกตรง ตรงเสมิงละก็ไม่ไกลครับหลุดจากนั้นไปก็คือถนนโล่งแล้วฮะ ก็ก็ถือว่าเดินทางไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าคนที่จะเดินทางจากในตัวเมืองเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะรถติดนะ ทั้ง ทั้งขาเข้าเนี่ยรถก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับในช่วงเช้านะแต่ช่วงในตอนเย็นๆเนี่ย ช่วงขากลับเนี่ยก็รถก็จะจะหนาแน่นเหมือนกันเพราะคนจะกลับบ้านกันนะครับ จุดเด่นของอที่อยู่แม่ริมเนี่ยคือแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับแถวเนี้ย อากาศเย็น นะฮะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวไปในจุด ไปดูในโซนที่สองกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวตีจะดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะ โอเค คนที่จะหามองบ้านโซนสันทรายนะครับ โซนสันทรายเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาเป็น เป็นพื้นที่ที่สำหรับทำเกษตรกรรมซะส่วนใหญ่นะครับ สมัยก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีสถาบันการศึกษาของเกษตรที่เก่าแก่เนี่ยก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะฮะซึ่งมีบทบาทในการพัฒนาด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงโซนของดอยสะเก็ดเนี่ยบางโซนนะครับ บางโซนเนี่ยจะมีลักษณะของน้ำท่วมนะฮะคือมันไม่ได้ท่วมนะมันจะเป็นน้ำขัง คืออย่างปีที่แล้วที่ตีไปเนี่ยก็จะมีบางส่วน ที่จะน้ำท่วมนะฮะเข้าไปลึกๆหน่อยอย่างโซน โซนดอยสะเก็ด เข้าไปลึกนึงแต่ว่าตีจำไม่ได้แล้วนะถ้าใครอยากสอบถามยังไงก็แชทมาถามแล้วกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะแชร์ location ให้นะฮะ โซนของดอยสะเก็ดเนี่ย เป็นโซนเกษตรกรรมนะถ้าใครที่อยากจะได้บ้านแบบแนววิวทุ่งนาวิวภูเขานะโซนนี้โอเคโซนนี้รถไม่ค่อยติดนะฮะจากเดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะสร้างสะพานตรงเขาเรียกว่าสะพานหมายเลขแปดนะตรงนี้ก็คือถ้าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะก็คือได้วนกลับมาใหม่ ตรงนี้ก็คือสมัยก่อนเนี่ยรถจะติดมากติดตั้งแต่สี่แยกสันเด็กจนถึงไอ้ตรงสะพานนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เขาสร้างสะพานเนี่ย มันมันมันรถมันโฟล์มากแล้วตอนนี้ไม่มีทางรถไม่ติดเลยนะครับตอนนี้คือเดินทางเข้าออกอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ โซนดอยสะเก็ดนี้ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นนะครับหมู่บ้านจัดสรรก็จะเป็นราคาที่จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับก็จะมีตั้งแต่สองล้านสามล้านสี่ล้านนะครับถ้าใกล้เมืองหน่อยก็จะค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับส่วนส่วนเรื่องราคาของโซนนี้นะฮะก็เท่าแถว ถ้ารู้ว่าแถวอันนี้ไปสันทรายก็ตกจะตกอยู่ตารางวาละประมาณ อ่าหนึ่งหมื่นนะฮะตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะขึ้นเลยนะทุกคนราคาหมื่นจนถึง หมื่นสองอย่างนี้เลยนะฮะถ้าอยู่แถวแถวติดวงแหวนรอบสองเนี่ยก็อาจจะ ราคาโดดสูงถึง หมื่นห้าพัน เลยนะฮะถ้าติดถนนใหญ่แต่ถ้าเข้าซอยไปก็จะอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน แปดพัน ห้าพัน หกพัน นะครับมันแล้วแต่ แล้วแต่ที่ดินแล้วแต่สาธารณูปโภคนะนะครับทุกคน ส่วนโซนสันทรายน้ำไม่ท่วมนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวไปในโซนกันถัดไปนะครับในโซนของสันกำแพงนะครับ ในโซนของสันกำแพงเนี่ยก็คือโซนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย จะเป็นโซนของเขาเรียกว่าเป็นบ้านบ่อสร้างนะครับเป็นแหล่งรวมของหัตถกรรมการทำร่มกระดาษสาบ้านดงโป่งหวายนะฮะตลอดเส้นทางจากการอำเภอเมืองไปยัง อำเภอสามแพงเนี่ยก็คือมันจะลายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่นะครับจะเป็นต้นไม้ฉำฉาแล้วเขาเรียกเขาเรียกตอนนั้นจะเป็นต้นไม้ฉำฉาขนาดใหญ่นะ คือสันกำแพงสายเก่านะฮะ ครับ แล้วก็ถัดออกไปเนี่ยมันก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นแม่ออนใต้นะครับ เป็นแม่ออนใต้ตรงนั้นมันก็จะเป็น เป็นบริเวณที่ราบนะครับเป็นแอ่งกระทะนะแถวนั้นก็วิวสวยเหมือนกันนะและที่สำคัญนะครับ ที่สันกำแพงเนี่ยยังเป็นบ้านเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคือดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรด้วยนะครับ ส่วนของ ทำเลนะครับทำเลเนี่ยของแถวสันกำแพงนี่น้ำไม่ท่วมเลยครับอืมน้ำไม่เคยท่วมเลยนะครับก็อาจจะมีบางส่วนคนที่เขาติดคลองน้ำเนี่ยแต่ว่าเท่าที่ตี อยู่เชียงใหม่มาเนี่ยก็แทบจะเกิดเชียงใหม่เลยนะฮะ อยู่ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยน้ำไม่ค่อยท่วมนะครับแถวสันกำแพง นะฮะแถวสันกำแพงก็จะมีบ้านจัดสรรนะฮะเซนิโอของแลนด์เฮาส์หรือต่างๆเนี่ยแต่ถ้าใครที่อยากจะ หาที่ปลูกบ้านเนี่ยก็สามารถจะไปหาตามแหล่งชุมชนนะทุกคนแล้วปลูกบ้านเองก็ได้นะครับ อืม โอเค ก็อย่างที่ว่านะภูมิศาสตร์ของเขาก็ลักษณะภูมิประเทศก็จะเป็นสภาพพื้นที่เป็นราบลุ่มกว้างนะครับมีพื้นที่ประมาณทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตารางกิโลเมตรนะครับก็มีลำน้ำที่สำคัญนะฮะลำน้ำแม่ออนลำน้ำแม่บุคคาลำน้ำแม่กวงนะครับเป็นแหล่งน้ำสำคัญนะ โอเคแล้วก็ยังมีเมื่อวานนะครับที่ตีไปทำคลิปนะก็เป็นดอยนางเมาะนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวก็แอบโฆษณานิดนึงนะตรงนั้นก็ยังมีรีสอร์ทที่ตีไปช่วยเขาขายนะครับสิบสามล้าน ไม่ใช่สิบสามล้านสิบสามไร่สิบหกล้านนะฮะราคาถูกมากแล้วก็วิว วิวดีมากเลยนะฮะ ก็ดอยนี้ก็คือจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบเมตรเลยนะฮะก็คือประวัติที่นี่ก็เป็นดอยนางเมาะ เป็นเขตอุทยานนะครับทุกคนชาวบ้านเขาเนี่ยเขาเอาฟ้าประทานนะนะไปไว้บนดอยด้วยนะอืมซึ่งมันก็มีคนรีวิวบล็อกเกอร์ก็ไปรีวิวนะฮะแต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยม อ่าเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในโซนของหางดงกันบ้างนะโซนเออเดี๋ยวนะขอย้อนไปนิดนึงโซนสันกำแพงเนี่ยการขับรถเนี่ยในช่วงเย็นเนี่ยคือมันก็อาจจะติดแถวแถวตลาดเจริญเจริญนิดนึงนะแต่ถ้าหลุดจากนั้นไปเนี่ยก็คือเอ่อการความคล่องตัวของการจราจรเนี่ยคือไม่ได้ติดนะเพราะว่าถนนเขาเนี่ยเป็นสี่เลนนะนะทุกคนตอนนี้แล้วก็อนาคตเนี่ยเขาจะสร้างสนามบินแห่งใหม่นะครับโซนนั้นด้วยนะฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปดูในโซนของหางดงกันบ้างนะทุกคน โอเคมา โซนของหางดงนะครับ ก็ โซนหางดงเนี่ย ถ้าอยู่เส้นข้างในเนี่ยจะขึ้นชื่อว่ารถติดมากๆเลยนะครับโซนนั้นคือติดทั้งเข้าติดทั้งออกเลยนะฮะแล้วก็ คืออย่างนี้ฮะโซนหางดงเดี๋ยวผมจะเปิดแลนด์แมปให้ดูนะ โอเค นี่ตรงนี้โซนหางดงนะครับ โซนหางดงเนี่ยมันมันมันใช้เส้นทางได้สองเส้นทางนะครับ เส้นตรงนี้ เส้นถ้าเราออกจากตัวคูเมืองมาใช่ไหมครับ เส้นเส้นเอ่อเขาเรียกว่าโรบินสันนะ ทุกคนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือรถมันจะติดมากเลยนะครับ เพราะว่ามันถนนมันเป็นคอขวดนะทุกคน คือมันไปไหนไม่ได้ คือ คนที่จะมาจากตัวเมืองเนี่ย คือมันต้องเข้าเส้นนี้ นะอ่ามันแต่ว่าเขาก็ทำทางเพื่อระบายเส้นรถทางเดินรถนะ โดยเขาใช้เส้นทางคันอีกเส้นทางหนึ่งก็คือคันคลอง นะครับ คันคลองเนี่ยก็รถก็ติดเหมือนกันนะครับ จะติดตรงตลาด ตรงตลาดแม่เหียะเหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงของเทศกาลท่องเที่ยวเนี่ยคือติดยาวมากเลยนะทุกคน ติดตลอดเลย ก็ถ้าใครจะซื้อบ้านอยู่บริเวณนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ภูมิศาสตร์ของหางดงเนี่ยเท่าที่ตีเคยอยู่มานะครับ จะมีปัญหาเรื่องของน้ำนิดนึงนะฮะ ถ้าใครที่จะซื้อบ้านแถวนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำนิดนึง อาจจะมีการ เก็บแท้งน้ำนะฮะ อาจจะจากถังเดียวแล้วก็อาจจะเก็บไว้สักสองถัง แล้วอาจจะเจาะน้ำบาดาลเพิ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตีเคยมีประสบการณ์อยู่ในหมู่บ้านโครงการนั่นแหละ แล้วคราวนี้น้ำมันไม่ชอบไหล คือท่อน้ำเขาครับ ท่อน้ำเขาชอบ ชอบเคยเลยแล้วชอบชำรุดใช่ไหม แล้วมันก็ต้องรอซ่อมอย่างเงี้ย บางทีจุดนี้เสีย จุดนี้ก็เอาอีกละอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้บ่อยนะฮะ แต่ไม่รู้ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่สันทรายนะครับ อืม ก็โซนตรงนี้นะครับ ก็ถนนมันจะมีอีกเส้นหนึ่งนะ อ่า เส้นคันคลองนะครับ เส้นคันคลองตรงนี้มันก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เราจะมีบ้านจัดสรรเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็มีตลอดตามเส้นทางนี้เลยนะ หมู่บ้านจัดสรรก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ดินแถวนี้มันเป็นราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่ามันใกล้ดอยใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะฮะ และบวกกับ หมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่เนี่ยมาสร้างค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ราคาที่ดินแถวนี้นะฮะก็ ตั้งแต่แม่เหี่ยมาเนี่ยก็ราคาหลักหมื่นเลยนะ สองหมื่น สามหมื่นเลยนะครับ ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆแถวแม่เหี่ยกุลพันธ์นะ แต่ถ้าติดถนนเนี่ยก็คือราคาก็ยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ หรือถ้าใครอาจจะแถวหางดงเนี่ยเดี๋ยวลืมพูดไปนิดนึงนะ มันยังจุดเด่นเขาเนี่ยมันมีโรงเรียนนานาชาติเยอะ แถวหางดงสารพีแถวนี้นะจะมีโรงเรียนนานาชาติเยอะมากลานนาอย่างเงี้ยฮะ อาจจะมีแล้วก็มีมหาวิทยาลัยนอร์ทอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ ส่วนเรื่องของราคาทำเลที่ดิน ก็ถ้าอยู่แถวสันผักหวานก็อยู่ประมาณตารางวาละหมื่นห้าพันนะครับถ้า ถ้าอยู่แถววังตาอย่างเงี้ยนะถ้าเคยเคยอาจจะได้ยินหมู่บ้านหรูในวังตาเนี่ยแถวนั้นราคาตารางเมตรอยู่ที่อ๋อขอโทษนะราคาตารางวาเขาจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็เช็ค นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนเรื่องของ ถ้าใครคิดที่อยากจะสร้างบ้านนะฮะก็ลอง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 พิมพ์คอมเมนต์ลอง อ่าฝากคำถามมาได้นะครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้นะฮะว่าอยากจะให้ช่วยดูตรงไหนอะไรเงี้ยบางทีตีในการอัพคลิปสดๆตรงนี้บางทีก็อาจจะพูดไม่ครอบคลุมนะครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะหามาตอบให้นะฮะโอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้ไป อ่าประมาณหนึ่งแล้วนะฮะว่าในการเลือกโซนที่เราจะอยู่ในตัวอำเภอเชียงใหม่เนี่ยเราควรจะเลือกโซนไหนนะฮะ ในทุกโซนก็คือจะมีจุดดี จุดแข็งจุดด้อยของตัวมันเองนะครับยังไงก็ลองศึกษาหรือใครมีคำถามก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับถ้ายังไงวันนี้คลิปนี้ก็เป็นสาระสำคัญเป็นเรื่องของคอนเทนต์นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ